อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับเอาอะไรอะไรอะไรโจอะไรโจ
อะ อะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฮมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ช่วงนี้นะครับฝนก็ตกบ่อยนะครับก็ทุกคนก็ระวังเป็นหวัดกันด้วยนะฮะเฮ
ครับผม ช่วยเกิน้
ยเอาเนี่ยทุกคนเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ใน map ที่มีชื่อว่าอะไรโจ
เอาชีวิตรอดบนโลกสุดกลม แต่ว่าคนเหลี่ยมก็คือพี่มันเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับคือโลกมันกลมแต่คนมันเหลี่ยมนะทุกคนนะซึ่งตอนแรกเราได้อุปกรณ์เริ่มต้นมาเป็นดาบไม้ขวานแล้วก็
อะ ใช่
เชี่ย
<laughs> มันตีกันไม่ได้
เอ้ ย
โคตรตีเลยอ่ะ
เอ้ยโอเคครับผมซึ่งโลกใบนี้นะครับนะเราเป็นต้องเอาชีวิตรอดได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าใครอยากเล่นก็ไปโหลดใน
<laughs>
Minecraft Windows สิบนะครับเพราะช่วงนี้แม่ง Windows สิบทั้งล้วนๆเลยเป็นไลฟ์ตีมนะครับผมป่ะโอเคฮะ
ใช่อ่ะอันนี้ map ฟรีเหรอพี่
map ฟรีเหี้ยอะไร map เสียตังค์ดิกูเสียตังค์เกือบทุก map หลาย map อะ
<laughs>
map ฟรีที่กู cast ไม่แค่ map เองโอ้โหคุณต้องเข้าใจนะครับว่า
โอ้โห
Windows สิบแม่งเป็นอะไรที่ผมพูดไปเลยนะว่ามันสำหรับใครที่เล่น Windows สิบจะรู้ว่ามันเป็นอะไรที่โกงกินทรัพยากรธรรมชาติมากคือแบบว่าแบบ map นึงมันก็ปาไปเท่าไหร่วะ map มึง map มึงปาไปเท่าไหร่วะโจ
ร้อยสองร้อยอ่ะ
เออกู
ต่อ map อ่ะ
กูเห็นแบบหนึ่งแม่งปาไปโคตรแพงเลยโอเคเจ้าตามมาแหละอย่างที่บอกไปก็คือว่า
โคตรแพง อ้าวเหอะใช่พี่
map อ่ะมันราคาแพงมากนะทุกคนคือแบบส่วนส่วนน้อยที่เขาจะทำฟรีนะ Minecraft Windows สิบเพราะ Windows สิบอ่ะคือมันเป็นมันเชื่อมต่อกับ Minecraft พี อี ด้วยเว้ยก็คือมันเป็นมันเรียกกันสั้นๆว่า
ใช่
Bedrock Edition เลยก็คือมันรวมๆกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับมันเลยสามารถขาย map ได้ง่ายกว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะมันไม่ค่อยเล่น Java ไงมันเล่นในมือถือ
พี อีใช่
เออพี
พี อีมือถือ
อีมือถืออะไรพวกนี้เยอะกว่านะในความคิดผมนะแต่ว่าคน cast อะส่วนใหญ่จะ cast ใน Java กันผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร Java มัน cast ง่ายไง
<laughs> มันผมว่ามัน smooth กว่าในเนี้ยใน Windows อะ
เออ Windows ถ้าเกิดเราเล่นนะ
การเดินการอะไร
ถ้าเกิดเราลองดูการเล่นนะผมว่าการเล่นใน Windows มันจะดูแบบทำให้ผมหงุดหงิดนะเว้ยบางทีอะ
ใช่พี่ฉากกระโดดอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดเรา เออถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ใน Java เยอะแล้วแบบเรามาเจอ Windows อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบหงุดหงิดแบบ what the fuck is shit อะไรเงี้ย
<laughs>
เออ
What the fuck dad
แต่น้องๆส่วนใหญ่ก็ดูกันได้นะครับนะก็เห็น
แล้วก็
หลายช่องนะเห็นบางช่องก็ cast ใน Windows อย่างเดียวเลยนะอย่างเช่นแบบช่องช่องพี่อ๋อมช่องพี่อ๋อมนั่นแหละว่าอย่างเขา cast ในนี่อย่างเดียวเลยก็ก็เฟี้ยวดิ
ว้าว แต่ map มันต้องสุ่มด้วยนะพี่ <laughs> ไม่ใช่ซื้อมาแล้วมันจะดีทุกอย่างนะ
อะไรวะ เออ map map อันนี้ผมต้องพูดไว้ก่อนเลยนะว่าการซื้อ map มาบางอันแม่ง map ดักควายทุกคนแบบบางอันแม่งดูแบบ
<laughs>
หน้าปกดูโคตรดีเลยเหี้ยกดเข้ามาโอ้โห clickbait ไอ้สัตว์เฮ้ย แบบ
เหมือนปกอะปกคลิปอะไรเงี้ย
เออ มันปกคลิปเลยปกคลิปมึงทำอะโจ้อะไรอะ
ฮะไม่ใช่ครับ
อย่าให้ผมเล่าเลยปกคลิปไอ้โจ้ทำก็ clickbait ก็อะไรอะ
<laughs> ไม่ใช่เออ
โอ้ โหหลายอย่างครับอะไรโจ้มีอะไรเกิดขึ้น
พี่ พี่ได้สำรวจตรงบ้านยัง
ไม่สำรวจเลยบ้านมีอะไร
บ้านมีโอ้โห
โอ้โหมีอะไร
มีอ่ากระดูก
เอ้า
The fuck so bad yeah
เพื่อ เพื่อวัดวัดเอ้ยนี่ไงแล้วก็มี
เอะ มีแมปด้วย
มีอุปกรณ์หลายอย่างไงให้เราใช้กันดูดิ
ใช่ โอ้โห โคตรดีเลยครับบ้านตรงนี้
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวผมว่าบ้านนี่แม่งเฟี้ยวจัดนะทุกคน
อาหารด้วยพี่
ข้างล่างข้างล่าง
มีอาหารด้วย
ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีนั่นน่ะมีเอ้ยรู้สึกว่ามันเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ร้างอ่ะเพราะ เอ็น พี ซี หายไปแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ เอ็น พี ซี หายไปไหนทุกคน
ใช่เอ็ม พี ไปหมดเลย น่าน่าจะตกนะผมว่าน่าจะตกแบบน่าจะตกแบบ
เออ เขาบอก เอ้ยมึงรู้ป่ะเขาว่ากันว่านะเว้ยมีคนแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นั้นที่สามารถเล่น Minecraft ในโหมดที่ผ่านได้นะโจ้
อ๋อใช่เหรอ อันนี้อันอันนี้ไม่เป็นคนเล่นไม่ผ่านอีกเหรอพี่
เออโหมดเนี่ยคือมันเล่นยากมากนะเว้ยคือมึงไปผมมาไปดูนั่นมาไอ้ไมค์แคกอะรู้จักไมค์แคกปะ
ไมค์แคร็กรู้จักครับตัวสีส้ม
เออ ไมค์แคร็กเผื่อบางคนไม่รู้จักนะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์สเปนนะครับผมมันสเปนวะหรือเยอรมันวะสเปนดิสเปนกูจำได้สเปนสเปนยูทูบเบอร์สเปนเลยเสร็จแล้วอ่ะเขาก็เล่นแบบนี้เขาก็บอกว่า
ๆใช่ เป็นนี่ ใช่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ผ่านแบบเพี้ยนี่ซึ่งกูก็ว่ามันก็ก็ผ่านได้นะ
เฮ้ยพี่มันมีบ้านไอ้สโนสโนนี่ด้วย
ใช่เหรอไหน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 
นี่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 
เฮ้ยบ้าน snow golem เอ้ยไม่ใช่ดิบ้านอะไรวะบ้านบ้านไอ้บรูทิปไอ้นั้นมันชื่ออะไรวะโจ้
ดูดิ อะ อ่าซัน
ไม่ใช่เออเอสกิโมเชี่ยโอ้โห่ชื่อมันคล้ายๆไอติมไอติมอะ
เอสกิโมเปล่า ใช <laughs> ไอติมเอสกิโม
เออใครกินอะดิโอ้โห
ใช่เคยกินก้าวแต่รถมันวิ่งไปเร็วมากเลยนะ
ไอ้โจ้กูเจอเพชร
ฮะเจอเพชรแล้วเหรอ
โจ้เจอเพชรแล้วดูดิดูดิน้องชาย
เฮ้ย โอ้โหเอ้ยแต่มันสปาอะไรวะพี่
เปล่าแมงมุมไอ้ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
<laughs>
เออสปาปลาหมึก
ว่าเอ้ยแต่มันติดอยู่ในนี้นะ
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปตีมันอย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน
นี่ โอ้ยอุ้ยพี่มันขี้
เออมันปล่อยหมึกดีขี้อะไรเนี่ย
พี่มันตด อ๋อ <laughs> โทษที
มึงเคยเรียนรู้เกี่ยวกับแบบ biology ของไอแบบชีวะของพวกปลาหมึกป่าวะว่าเวลาใครทำร้ายมันจะพ่นหมึกเพื่อทำการหนีอ่ะ
<laughs> เออ โอเคครับ
คุณเน่
โอเคเอ้ยพี่
โจ อะไรน้อง
หมู่บ้านหมู่บ้านอีกแล้ว
ใช่เหรอมีอะไร มีอะไรอยู่ในหมู่บ้านบ้าง
ไอยอันนี้เนี่ยเป็นกับดักที่เป็นแถบอะที่มี
ทำไม
ที เอ็น ที อะ
ไหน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 อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหาไหนวะแล้วไหนแท็บ
เราไปขโมยของแป๊บนึง นี่
ไหนแท็บไหนแท็บน้อง
แถบมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไม่มีหรอกโจ้มึงคิดไปเองคิดมากที่ใดที่มีรักอยู่ตรงนั้นก็คงดีโอ้ย
<laughs>
เย็ดมาก
บูบับ
นี่ไงเขาเรียกว่าอะไร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กูไม่อยู่ใน เก้าสิบเก้า แล้วไอ้เหี้ยตายไปแล้ว
โอ้ยของเต็มเลยอุ้ยมีทองด้วยพี่โอ้ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์
ไอ้โจ้รู้ป่ะเขาเรียกว่าอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรมึงรู้ป่ะวูวามวูวาม
บูบามเจอะ
อะไรอะไรอะไรเนาะ
กล่องหายไปไหนไม่รู้แล้ว
เออกล่องมันระเบิดไปแล้วไงที่ใดที่มีรักอยู่
ก็ what the
เฮ้ย
โอเคต้องขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราต้องขึ้นโจ้
จบเลย
ชีวิตดีๆที่ลงตัวทำให้ลงตัวสักเท่าไหร่ป่ะแม่งเอ้ย
ขึ้นละ <laughs> เรารีบอ่ะ <laughs> พี่รีบอ่ะ
เออ เฮ้ยพี่ไม่ได้รีบพี่แค่แบบใช้พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการรับผิดชอบมันใหญ่ยิ่งเฮ้ยกลับไปหานี่กันดีกว่าทุกคนกลับไปหาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเอ่อโอ้
แล้ว Diamond
ใช่เดี๋ยวมันโอ้ shit warhead yeah fucking warhead
วะ ว่าเฮช
เฮ้ยอย่าฆ่า warhead นะเว้ยมันกูบอกอย่าฆ่า
อะ โอเคโอเคอะ
มันปั๊มอาหารได้แล้วมันตายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เอาเอานั่นอะเอาถ้วยไปกดคลิกขวามันอะมันก็ปั๊มซุปเห็ดตลอดไง
อ๋อโอเคพี่โทษทีโทษที
ตายมันมีตัวเดียวมึงโง่จริงเลยโจ้
โทษทีเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่พี่บรรพบุรุษมันอยู่แถวนี้นี่ไงตัวหนึ่ง
กูไม่ โอ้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 เฮ้ยมึงโอ้ยไปฆ่ามันนะโจ้นะ
เออเออสองตัวเออสามตัว
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
เออสี่ตัว
เฮ้ยจริงอะ
ใช่จริงสี่ตัว
โอ้โอ้ว้าวว้าว
อ่ะห้าตัว
โอ้ว้าวไอ้เชี่ยมึงมีกี่ตัวเนี่ยเพราะ
อ่ะหกตัวโอ้เจ็ดโหโคตรเยอะ <laughs> โคตรเยอะพี่บอกมีตัวเดียวโคตรงง
เพราะว่ามึงกดตีกูแล้ว มันมีตัวเดียวมันจะมีหลายตัวได้ไงโจ้บ้าหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งโอ้ย
มีโคตรเยอะเลย ใช่โอ้โห
เออโอ้
เยอะเยอะเกิน
โอ้ยเป็นล้านเลยเป็นล้านเลยโอ้โจ้
ใช่ <laughs>
สุดยอดเลยน้องชาย
เนี่ยเราผู้วามอ่ะพี่ผู้วามอ่ะพี่บอน
<laughs> เราพูดเราพูดวาม พูดวามตลอด
<laughs> พี่โคตรผู้วามเลยเอ๊ะมันมีอะไรบ้างไหมเนี่ยตอนนี้มีอะไรอีกไหมพี่
เออไม่รู้เหมือนกันอะอ่านี่ก่อนดีกว่าผมไปขุดเพชรก่อนดีกว่าทุกคนผมจะได้เพชร
โอ้โห มีเพชรและจิตใจแจ่มใส
ใช่ผม
อ่ะมีไก่กับหมาด้วย
อยากขุดเพชรใช่เหรอ
หมาป่าใช่
ไก่กับหมาป่ามันตีกันเปล่าวะถ้าจะไม่เห็นมันตีกันปะ
<laughs> ไม่ตีกันนะ
เอ้ยมันตีกันดิมันไม่ได้ไอหมาป่าไม่ได้แดกไก่เหรอแล้วตัวอะไรกินไก่
<laughs> ไม่รู้ว่ามันอะ
อะไร
จะกินไก่
ตัวอะไรกินไก่มึงไง
รู้อยู่เด้ออะไม่ใช่ครับ
มึงไงโจ้
ตอนนี้ผมล็อกขอบ map เลยนะพี่
เป็นไงมีอะไรบ้าง
โคตรเสี่ยงไม่มีอะไรเลยผมเดินดูแบบเดินทัวร์
โอ้โห ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ
หาแบบจุดที่มันดีอยู่อ่ะมันไม่มีอะไรดีๆเลยพี่
อ๋ออยากเจออะไรดีๆในชีวิต
ใช่อยากเจออะไรดีๆในชีวิต
มันจะมีเหรอวะมีเหรอวะเออมันก็ไม่มีจริงอะ
<laughs> ใช่พี่ไม่มีเลย
คนน่าเศร้าเลยว่ะ
แต่ฟ้า
นั่นมันเป็นชีวิตมึงน่าเศร้าอย่างวะเนี่ยอะไร
ใช่พี่แล้ว เราเราสามารถเป็น Nether ได้ไหมพี่แต่ว่า
ว่าเป็น Nether ได้ดิ
อ่าได้ดิเพราะเรามีที่ขุด
เออเนี่ยกูขุด obsidian อยู่เนี่ย
แต่เราเอ๊ะเราต้องหา flint นะดิ
เออมึงก็หา gravel ดิ
พี่มี gravel ไม่เจอเลยอ่ะ
กูก็ไม่เจอมึงถามคนที่ฉลาดที่สุดในเกม Minecraft เลยนะเกินไปแล้วโจ
gravel เฮลเบลอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยไอ้วัวโง่ทำไมกูตักซุปจากมึงไม่ได้ไอ้วัวนั่งโง่เนี่ย
วัวเก๊
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
สรุปกินได้ไหมพี่
กินได้เลยแม่ทำไมคุณคิดว่ามันเรากินซุปไม่ได้ฮะคุณโจ้เฮ้ยมันจะมืดแล้ววะโจ้มันจะมืดแล้ววะ
สวย <laughs> ขอโทษนะครับ ฮะ
จะมืดแล้ว
มืดแล้ว
ผมว่าผมต้องไปหาเพชรอีกสองอีกสองอีกสองเม็ดอะถ้าเกิดผมเจอเพชรอีกสองเม็ดนะผมบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวพร้าวแก้วมากผมพูดเลยทุกคนเราจะทำ
แล้วพี่ว่าจะเจอเอ้ยตอนแรกที่ผมไปสำรวจมามันมีถ้ำด้วยพี่ถ้ำที่แบบเป็น
ใช่เหรอวะ
แต่ผมไม่รู้ไม่ใช่แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่แถบไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยกูกูกำลังสำรวจข้างล่างอยู่กูอยากรู้ว่ามันมีอะไรข้างล่างนี่ผมอยากรู้ว่าที่เด็ดเอ้ยกูเจอวัวเห็ด
ฮะ
วัวเห็ดที่แอบอยู่
ก็ปกติปกติ <laughs> ที่แอบอยู่
เออมันแอบแอบอยู่โอ้โหแอบอยู่ซอกซอกหลืบ
เออพี่แต่ผมทำไมมันมันมันเป็น biome ที่แบบวัวเห็ดเหรอวะเนี่ยมีแต่วัวเห็ดแล้วพวกแกะไม่พวกอะไรไม่มีเลยนะ
เขาเรียกว่าวัวเห็ดของโลก yeah
วัวเห็ดเจ้าของโลกใช่ไหมไอ้บื้อ
yes ใช่ใช่ไม่เข้าใจว่าแบบเขาเรียกว่านะวัวเห็ดมันต้องมาปีนี้
เออปีนี้มันปีของวัวเห็ด
เออ ครับ
มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะเออผมเจอคน
ใช่เหรอ
ใช่เจอพี่มัน
เออกูเจอคนพอดำพมพอดำพมพอดำพมพอดำตายอีกโง่
เออ อะแต่
เฮ้ย
มีอะไรไหมพี่ขอบแบบ <laughs> รู้สึกว่าขอบแบบมันไม่มีเลยเลยนะ
มันดูแบบโง่ๆทุกคนมันไม่มีไม่มีอะไรในชีวิตเลย
เฮ้ย ใช่
ดูดิไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ยเขาว่าไม่มีอะไรของผมก็คือแบบไม่มีอะไรเลยอะเลยวะไม่เฟี้ยวเลยดูดิจ้อมันไม่มีอะไรเลย
ใช่พี่มันไม่มีเลยเลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องหาเพชรอีกสองเม็ดด้วยภารกิจของเราคือทำโต๊ะ enchant ได้คือแบบเฟี้ยวมากเลยเว้ยเราจะแบบว่าเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้นะไอ้จอ
อืม พระเจ้า in Minecraft
Yes เป็น God of Minecraft เอ้ย
เราต้องขุดดิ่งลงไปหรือเปล่าโอ้ยแมงมุม
ฮะงงอะไร
แมงมุมเนี่ยตายละไปดิ
อ๋อ yes
มีซอมบี้ด้วย
เอ้ยมีซอมบี้ทะเลทรายว่ะอ๋อแปลว่ามันเป็น biome เว้ยคือแต่ละจุดอ่ะมันจะเป็น
นี่ไงซอมบี้ทะเลทราย
biome ของมันเลยแบบอันนี้เป็น biome เห็ด biome หมู
ใช่พี่
biome อย่างงี้เฮ้ยกูเจอถ้ำกูเจอถ้ำกูเจอถ้ำ
เออใช่ใช่ใช่ ถ้ำที่เราลงไปหรือเปล่าตอนแรก
เอ้ยกูเจอเพชรกูเจอเพชรกูเจอเพชร
ฮะเพชร
เออใช่ใช่ใช่อู้อู้
อู้
ต้นช้างแล้วตอนต้นช้างแล้ว
โอ้ ว้าว
มีหนังปะมีหนังปะหาหนังดิ
ว้าวหนังไม่มีอ่ะต้องฆ่าวัว
เออไม่มึงมึงมึงไม่มึงไปจัดการนั่นก่อนเดี๋ยวไปจัดการเรื่อง
รอแป๊บนึง
sugar cane ก่อนเดี๋ยวไอ้ sugar cane เราหายแล้วนี่หว่าลืมไปโดนระเบิดทิ้งไปแล้ว
ใช่
แล้วก่อนโจ
sugar cane
ระเบิดไปแล้วโจ
sugar cane ผมเจออยู่พี่ sugar cane ผมเจออยู่พี่ม่อน
ใช่หรอ
ใช่หาแป๊บนึง
พี่กำลังพี่กำลังสำรวจใต้ดินอยู่ใต้ดินว่าใต้ดินมีอะไรบ้าง
ขอให้ใต้ดิน
แน่นอนของเอ้ย
ใต้ แล้วพี่มีหนังไหม
ไม่ไม่มีดูดิ
อ๋อผมผมเจอ skeleton
เอ้ยนี่ไงมันก็ง่ายๆดิมึง มึงจำบ้านไม่ได้หรอจำบ้านไม่ได้หรอบ้านอ่ะบ้านที่เราไปอ่ะมันมีนั้นอยู่ไม่ใช่หรอบ้านที่เราไปมันมีไอ้
skeleton lady ฮะ
bookshelf อยู่ไม่ใช่หรอไปทุบมันดิ
อ๋อนี่ไงโอเค
เออ
โอเค
เป็นไงฉลาดปะอู้
ไอคิวสามร้อย
ไอ้โจ้ข้างล่างนี่คนเยอะข้างล่างนี่
ครับ
ลึกชิบเป่งเลย
ลึกลึกยังไงพี่
แบบว่ากูลงได้ประมาณกูลงได้นานอ่ะ part หนึ่งอ่ะถ้าเกิดสมมติคนอยากจะเล่นจริงๆอ่ะ
ลึก พาร์ทหนึ่งเลยเหรอ
ลงแบบ ลงนานมากเลยเว้ยคือแบบมันลึกโคตรลึกเลยเหมืองเนี้ย
โอเคผมกำลังไปหาผมได้ bookshelf มาละ
เดี๋ยวมาจ้อมาเลยน้องชายพี่จะหาทางรอดให้ได้แล้วกลับไป
เออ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  ผมเกือบโดนเลยเนี่ยไอ้ skeleton ที่มันใส่ชุดอะพี่
เกี่ยวน้ำแข็งกันนะ
ที่อยู่มันดินแดนหิมะ
ไอ้สไอ้
เขาเรียก skeleton อะไรนะ
จำไม่ได้ละสเกลน้ำแข็งมันเรื่องนั้นนะแล้วโต๊ะคาโต๊ะคาบอะ
ใช่เอาไปโต๊ะครับผมมีผมมีผมมี
เอาดิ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 เออดูไว้โจ้ดูไว้นี
เชิบ ยาฮู
่
วางเร็ว
ไม่เรามีเรามี
อะ
lapis เหรอ
ไม่มี lapis เอ้ยในในเมืองนั้นไม่มีอยู่หรือเปล่าพี่
เออไปดูเหมืองไปดูเหมืองกันไปดูเหมืองกันตามมาตามมาโจ้ตามมาไปไปไปเรามาลงเหมืองกันดีกว่าโจ้นะชีวิตน่าจะดี
ผมว่า เชิบ ใช่แล้วชีวิตมันอะไรก็จะได้ดีขึ้นแหละนะ
ใช่ใช่ใช่น้องชายอุ๊บไปไปไปลงล่างลงล่างลงล่าง
แล้วถ้ามันไม่มีล่ะพี่
ต้องมีอยู่แล้วเหมืองไม่โคตรใหญ่เลยเอ้ยมีอาหารปะ
อาหาร
ขอหน่อยขอหน่อยไหนวะ
เตอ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 
เออโอ้โหแอปเปิลห้าลูก
เตอเออเออซอมบี้
มา จัดดิ
นี่แน่
จัดดิจัดดิจัดดิ
อืมตายได้แก่เอะ
ที่ทุกคนผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเจอเลยเลยว่ะในเหมืองเนี้ยแทบไม่มีเลยเลย
โหโคตรลึก
เฮ้ยบ้าบอกกูบอกกูบอกแล้วมันลึกมากเว้ยเหมืองอะ
พี่ทำไมมันลึกจังอะ โหแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยเนี่ยมันจะถึงแก่นโลกป่ะวะเนี่ยแก่นสารของโลกของเกาะเกาะนี้
มันน่าจะมันน่าจะวิ่งมันน่าจะมันน่าจะวิ่งไกลยันแก่นโลกอะไรอย่างงี้ป่ะจากที่คิดไว้นะ
<laughs> แล้วผมว่าถ้าถ้าจะขึ้นทีแล้วแบบว่าโคตรไกลโอ้โหลงมาเจอแต่ถ่านพี่ไม่มีอันนี้เลยอ่ะเออ
เออว่ะ
ravine โหไม่ใช่ ravine นะโลโลกคือตก map
จริงจัง
จะจะใช่พี่ข้างล่างสุดคือตก map เลยพี่ม่อน
ไหนไหนมันเอาเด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 ซอมบี้นะโง่มันไม่มีนั่นจริงเหรอวะมันไม่มีแบบไอ้ lapis จริงเหรอวะกูยังไม่เจอ lapis เลย
ผมไม่เจอเลยไม่มี lapis
เออว่ะ
โอ้
มันมี lapis ว่ะ
มีตัวครับมีมีไอตัวเอชแต่ไม่มี lapis
อะไรวะ
แย่
โอ้โห
<laughs> นั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
อันตรายอันตราย เยอะเยอะอันตรายอันตรายเกิน
<laughs> โคตรอันตรายเลยพี่
ไอ้
อะ
สัตว์เออ
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะพี่ม่อน
เออมันไม่มี lapis อะทุกคนผมรู้สึกว่าแม่งจ้อยมากเลยตรงที่ไม่มี
ใช่
lapis ถ้ามี lapis มันจะมันจะดูดีมากเลยแต่มันไม่มีอะโคตรจ้อยโอ้
โอ้โอ
โอ้เจ้าทำอะไรวะ
เอามาตีกันไม่ได้นะ <laughs> มาตีกันไม่ได้นะ
ตีตีกันไม่ได้ตีกันไม่ได้
<laughs>
มึงเหลี่ยมกูไม่ได้หรอกมึงเหลี่ยมกูไม่ได้หรอกมึงเหลี่ยมกูไม่ได้หรอก
โอเคโอเค โอเคเกิร์ลอ่ะอันนี้เต็มเลยข้าว
ใช่เหรอ
ใช่ผมได้อาหารแล้ว <laughs> โคตรเดียวทุกคนดูดิ
<laughs> อะไร
ดูผมทำไฟก่อนผมค้าไฟอะ <laughs> โคตรเลียวเลยอ่ะเออ
จอยก็
ใช่พี่ <laughs> โอ้มันมาขาไฟอยู่
โอ้ไปจบกันไหม
จบเพอพี่นั่นแหละครับทุกคน
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมานะครับสำหรับแบบนี้นะผมว่ามันก็ใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ไปหาโดดเราเองแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาเล่นแบบฮาๆรีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะโอเค
แบบมันกลมพี่แบบมันกลม
แบบมันคมมันคมมันเหลี่ยมนะทุกคนโอเคตรงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปละบาย
ใช่ครับ <laughs> บ๊ายบายครับ